ติ๊กเจษฎาภรณ์ออกมาตอบประเด็นดราม่าหลังถูกโยงปมการเมืองลั่นไม่ใส่ใจไม่จำเป็นต้องอธิบาย เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกหล่ออมตะอย่าง ติ๊กเจษฎาภรณ์หนุ่มเจ้าเสน่ห์ขวัญใจของสาวๆหลายคน ที่มีผลงานสร้างชื่อมากมายเช่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันธพาลครองเมือง สตรีเหล็ก วนิดา อย่าลืมฉันเป็นต้นทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มักจะออกมาเคลื่อนไหว แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองไทยอยู่บ่อยครั้งและดราม่าล่าสุดที่โดนชาวเน็ตถล่มหลังออกมาเคลื่อนไหวประเด็นทางการเมือง โดยเจ้าตัวโพสต์คำคมผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว ได้ระบุข้อความว่าในความมืดมิด ไม้ขีดไฟแค่หนึ่งก้านที่จุดติด คนนับล้านในรัศมีไกลจะมองเห็นเปลวแสงสว่างจากปลายไม้ขีดนั้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ่งมืดยิ่งสว่าง ทัวร์ลงเละ ติ๊กเจษฎาภรณ์โพสต์คำคมปมการเมืองไทย ไม่รับคำขอโทษ หนุ่มกรรชัยลุยฟ้องอาจารย์มอ ดังลั่นไปเจอกันที่ศาล สับไม่ยั้ง ทัวร์มาเยือนกระติบหลังโผล่คอมเมนต์แนะเก๋ไก๋แต่แซะอีกคู่ ติ๊กเจษฎาภรณ์ตอบประเด็นหลังถูกโยงปมการเมือง งานนี้ติ๊กเจษฎาภรณ์ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า ผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เราไม่เรียกว่าทัวร์ลงดีกว่าผมเห็นแต่คอมเมนต์ดีๆมันเป็นเรื่องของนานาจิตตังว่าคุณจะเข้าใจและตีความหมายแบบไหนแต่ถ้าย้อนกลับไปผมเป็นคนชอบเข้าป่าอยู่แล้วเราเรียนวิชาลูกเสือมาเรานึกถึงว่าในเวลายามค่ำคืนแสงสว่างที่มันจุดขึ้นมาเราจะเห็นในระยะไกลหลายกิโลเมตรซึ่งอันนี้มันเป็นคำคมอะไรบางอย่างเท่านั้นเองส่วนตัวอิงในเรื่องธรรมชาติและพื้นป่าครับส่วนเรื่องที่ถูกโยงไปในเรื่องของการเมืองเจ้าตัวก็บอกต่อว่าผมว่าเรื่องของการโยงจะพูดแบบไหนก็แล้วแต่มันสามารถโยงได้หมดถ้าพูดถึงความเป็นประชาชนคนหนึ่งในสังคมผมคิดว่าทุกๆคนสามารถพูดในเรื่องความคิดเห็นต่างๆนี้ได้ต้องบอกว่าความรู้สึกของแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันไปผมว่าอยากให้มีการเปิดเสรีในการพูดเรื่องพวกนี้โดยที่มันไม่ได้ทำให้เกิดความพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจกับใครแต่ผมว่ามันคือแรงขับเคลื่อนที่จะทำให้สังคมและชีวิตการเป็นอยู่ต่างๆรวมถึงองค์ภาพรวมต่างๆของเราเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีผมว่าเราต้องไม่รู้สึกว่าการที่ใครออกมาพูดอะไรต้องโยงถึงเรื่องการเมืองเสมออยากให้มองมุมเปิดกว้างๆและให้มองว่าเป็นเรื่องปกติของสังคมมันไม่จำเป็นต้องอธิบายผมว่าเรื่องเหล่านี้มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผมคิดอยู่เสมอว่าตราบใดที่เรายืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดบนโลกใบนี้ยอมรับตอนนี้การเมืองมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเปราะบางผมจะบอกว่าในบางแพลตฟอร์มมันก็คือเรื่องของการที่ทำให้เราได้ถ่ายทอดมุมมองต่างๆที่เรานึกคิดณตอนนั้นๆมันก็อยู่ที่คนไปจับเรื่องนี้มาตีความ เราอยากให้ทุกคนได้เปิดใจให้กว้างเปิดโอกาสมองเรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสาขาหรืองานอาชีพใดๆเราล้วนเป็นมนุษย์ซึ่งอยู่พื้นที่เดียวกัน